สวัสดีครับ Taxi Story คลิปนี้จะนำเสนอวิธีการล้างหัวฉีด Toyota Altis รุ่นปี 2014 ลักษณะอาการมีดังนี้ สตาร์ทติดยาก บิดกุญแจลากยาว มีควันดำควันเหม็น
เมื่อสตาร์ทติด รถยังสามารถวิ่งใช้งานได้เหมือนปกติ
มาเริ่มถอดหัวฉีดออกมาล้างกันเลยครับ ถอดปลั๊กไฟหัวฉีดออก ถอดรางหัวฉีดแก๊ส NGV ออก ใช้บล็อกเบอร์ 12
มีน้ำมัน
ยกรางหัวฉีดขึ้น กดหัวฉีดลงด้านล่าง ให้หัวฉีดหลุดออกจากรางหัวฉีด เตรียมชุดอุปกรณ์ล้างหัวฉีด และสเปรย์น้ำยาล้างหัวฉีด มาดูวิธีการล้างหัวฉีดกันเลยครับ หลังจากล้างหัวฉีดเสร็จ ก็นำหัวฉีดกลับมาประกอบเข้าที่เดิม ให้กดหัวฉีดขึ้นด้านบน ให้เข้ากับรางหัวฉีด ตรวจเช็คให้แน่นสนิท จากนั้นค่อยปล่อยรางหัวฉีดลง จัดตำแหน่งหัวฉีดให้เข้าที่
และขันน็อตยึดให้เรียบร้อย ทดสอบสตาร์ทเครื่อง
สตาร์ทครั้งที่ 1 เครื่องยนต์ไม่ติด เพราะน้ำมันยังดันเข้าไม่เต็มรางหัวฉีด เมื่อน้ำมันเต็มรางหัวฉีด บิดกุญแจครั้งที่ 2 จึงสามารถสตาร์ทติดได้ง่าย หลังจากสตาร์ทเครื่องยนต์ติด ให้ตรวจเช็คหารอยรั่วซึมของน้ำมัน ว่ามีน้ำมันรั่วซึมออกหรือไม่ หากมีน้ำมันรั่วซึมออก ให้ลองคลายน็อตและขยับตำแหน่งหัวฉีด เมื่อขยับตำแหน่งของหัวฉีดแล้ว ไม่สามารถหยุดการรั่วซึมของน้ำมันได้ แนะนำให้ซื้อยางโอลิงหัวฉีดมาเปลี่ยนใหม่ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ หากท่านเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ